โอ้ เจอแล้วครับ เห็ดครับผม อู้ พี่ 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 อู้ นี่ครับผม เห็ดเฟืองเนาะครับผม สองดอกเนาะครับผม เจออีกแล้วครับผม ดอกหนึ่งเนาะครับผม โอ้ อย่างงามเลยเนาะครับผม นี่ครับผม เห็ดเฟืองเนาะครับผม โอ้ ดอกนี้ก็เอาอยู่บ่ครับ สีเทาๆ จังหน่อยเนาะครับผม ออกหลายเนาะครับผม เอาบ่ทัน คาแต่เฮ็ดงานเนาะครับผม เต็มกำเลยเนาะครับผม นี่เนาะครับผม เป็นตาเสียดายเนาะครับผม เฒ่าเบิด ดอกนี้แฮงสุดยอดเนาะครับผม นี่ครับผม โอ้ เห็ดงามๆ เลยเนาะครับผม อันนี้ นี่ครับผม ได้กอบหนึ่งเนาะครับผม โอ้ คันบ่เฒ่านี่บ่ต้องพูดถึงเนาะครับผม ดอกนี้เนาะครับผม จุ่มๆ เลยเนาะครับผม โอ้ ขาวจั๊วะเนาะครับผม แกงกะแซ่บเนาะครับผม ป่นกะแซ่บ แซ่บเบิดเนาะครับผม ดอกนี้ก็บานแล้วเนาะครับผม เอาอยู่บ่หึ เอาไปปิ้งป่นเนาะครับผม สุดยอดเนาะครับผม ดอกนี้ก็พอดีงามเนาะครับผม ดอกนี้ก็ได้ จัดไปเนาะครับผม เอา
แม่ เต็มมือเลยแม่
โอ้ อีกสามดอก
มันสิเก็บไปเลยแล้วผม
เก็บจัง <laughs> เอาไปกองไว้หนทางผมก่อน หน่อไม้ฝรั่งก็หลายเนาะครับผม โอ้ เต็มเลยเนาะครับผม โอ้ ยอดงามๆ เนาะครับผม หน่อไม้ฝรั่งเกิดเองเนาะครับผม ก็ฮอดหน้าฝนมาก็พวกเห็ดพวกหยังก็ออกหลายเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะครับผม